ใจประสงค์สร้าง กลางดงกะว่าทุ่ง ใจขี้คร้าน กลางบ้านกะว่าดงครับ เอาอันนี้เป็นภาษาอ่าผญานะครับก็แปลว่าคนใจสู้เอาไว้ไสก็สู้คือเก่าครับผม ส่วนคนขี้คร้าน เอาไว้หม้องใดเอาไว้หม้องดีปานใด ก็ขี้คร้านวันยังค่ำนะครับ เอาสวัสดีครับกะเอาขอสวัสดีที่นะครับกะมื้อนี้มาพ้อกับหนุ่มหน้ามนคนยโสอีกนะครับมื้อนี้สิพามากิน ก๋วยจั๊บครับผมนี่ก๋วยจั๊บเอามาเฮ็ดเองครับแล้วก็ ตำกระท้อนหรือตำบักต้องบ้านเฮาครับจานใหญ่ๆ อืม เอาบ่เว้าหลายยายห้างระบาดครับใส่เลย เป็นเด็กเส้นมื้อนี้ อ่ะยาวเบิ่งที่ไหนครับโอ้เหนียว ตอนเสียบวะอ่ะลองเบิ่ง ซื้อมา ซื้อมาต้มกินเอง อ่ะพี่น้องเห็นบ่ สิเห็นอยู่เนาะ ใส่เลยครับ อันหนึงฮ้อนอันหนึงเผ็ด หนุ่มหน้ามนกินแล้วนี่สงสัยดิ เพดานทะลุฮ้อน อืม เออคุณนะ อืม มา มาเด้อมาเด้อ พากันเดี๋ยวยังกินเนาะพี่น้องบ้านเฮา คำมากอะขึ้นหาแต่แนวอยู่แนวกินแล้วครับ <laughs> อืม โอ้เสียบอยู่ครับผ่าน ถือว่าโอเค เห็นอยู่ร้านเพิ่นขายก็เลย ซื้อมาต้มกินเองเบิ่ง แซ่บอยู่ครับ ใส่หมูยอด้วย เอา อืม แซ่บๆเหมือนกันครับ ก๋วยจั๊บกำลังพอดี บ่เฮ็ดเผ็ดหลายเพราะว่า ตำกระท้อนหรือตำบักต้องมันเผ็ดแล้ว อืม โอ้ เออ ขอประทานหน่อยครับ อ๋อหมักแตง อืม แซ่บๆครับก๋วยจั๊บ อืม อืม เส้นนุ่มกำลังดี อืม เส้นต้มกับ บ่ไข่เกินไปนะครับกำลังพอดี ต้มเห็นเป็น ออกเส้นขอบๆมันใสแต่ว่ามันน่าจะเป็นขาวๆนิดนึงก็ก็โอเคแหละครับ ก็จับเส้นมันอยากเป็นแป้งเนาะเอาไปต้มมันจะเป็นเหนียวๆพอดีเลยครับอ่า อืม เรียบร้อยแล้วครับก๋วยจั๊บ กินแป๊บเดียวเบิด อ่าหวาน ขอใส่แป๊บสี่หน่อยนะ อืม เอา สู่ตัว อืม โอ้ยนะ บักกะตอน คุณไง เอ้ย เปรี้ยว อืม แซ่บ หาบ่เปรี้ยวปานใด กินไปมันอาบน้ำไปน้ำครับ พี่น้อง มา อืม กูได้เห็นคลิปนี้แล้วน้ำน้ำลายแตกเนี่ย ทำกระท้อน ใส่ปลาแดกใส่น้ำปลา บักพริกเนาะมันสิออกกลิ่นปลาแดก จักหน่อยหอมๆ กระท้อนก็บ่ได้ว่าเปรี้ยวเกินไปกำลังพอดี อืม อืม ในมันครับ อืม ลองเหมือนกันนะ ผัก โอ้ มันแม่นบ่เนาะเผ็ดแล้วกินน้ำโคกตามเนี่ย <laughs> แห้งกินแห้งเผ็ดเลยครับพี่น้อง เออ ตัว อืม อืม โอ้สุดยอดจวดจ้าดครับ จวดจ้าดจวดจ้าด อืม หวาน ฝาด เผ็ด อ๋อ อ่า ใส่ในมันจะหน่อยเด้อ อืม จวดจ้าดจวดจ้าด มาเด้อกินกระท้อนนำกัน พี่น้องทางบ้าน อืม อืม เป่าอิหยัง เผ็ดหลายจนหลงเป่าพี่น้อง <laughs> เอา แซ่บๆนำกัน อืม อืม กินแล้ว กินแล้วส่วงครับ ผู้ใดง่วงนอนนี่ ลองจัดเบิ่งครับกระท้อน กระท้อนตำเผ็ดๆ ส่วงตื่น ดีดกว่ากาแฟครับ <laughs> เอา โอ้ ส่วงแล้วบัดนั้น ฮะ หนุ่มหน้ามนน่ะสิกินบ่เบิดครับ โอ้เผ็ดแฮงแต่ว่าก็ส่วงครับ ครับจั่งใดขอขอฝาก กดไลค์กดแชร์กดติดตามเป็นกำลังใจแรงใจให้หนุ่มหน้ามนได้ ถ่ายคลิปมาให้พี่ให้น้องเบิ่งคือเก่าเนาะครับ สำหรับคลิปนี้เอาไว้ส่ำนี้ก่อนเด้อครับโอ้ โอ้ยเว้าผิดเว้าถูกแล้วเผ็ดหลายก็ได้ เอาเอาไว้ส่ำนี้ก่อนครับ ติดตามชมคลิปต่อไปนะครับผมก็จะมีให้เบิ่งตลอดนั่นแหละครับเอาสำหรับมื้อนี้เอาไว้ส่ำนี้ก่อนสวัสดีครับ